สวัสดีจ้าวันนี้ จะมาเขียนคิ้วให้ดู นิวลงครีมลงแป้งไปแล้ว เพราะว่า มันจะได้ย่นเวลา เนาะ มีน้องๆถามมาเยอะมากว่าพี่นิวใช้ดินสอเขียนคิ้วอะไร พี่นิวเขียนคิ้วแบบไหนนู่นนี่นั่นเนาะก็เลยจะมา ทำให้ดูจะได้ อันนี้ รอยรถล้มนะจ๊ะ รถล้ม อันนี้นิวเพิ่งกลับมาจากพัทยาเมื่อวานนิวไปตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์กลับมาเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ ดำ หรือดำแบบ เราก็ต้องทำ มันดำไปแล้วอะเนาะเราก็ต้องแบบ เอาความดำนี่แหละทำให้มัน ดูดีแล้วกัน ขอเก็บผม ขั้นตอนแรก เริ่มเลยนะขั้นตอนแรกหนูก็ไม่ได้เป็นคนที่จะว่ามาสอนแต่งหน้านู่นนี่นั่นนะแต่ว่าน้องๆก็ถามเข้ามาเยอะก็เลย มาทำคลิปให้ดูเฉยๆ ก็เดี๋ยวเอาแค่คิ้วอย่างเดียวพอเนาะพวกอายไลเนอร์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหลังแล้วกันมันจะได้ไม่ยาวหรือว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ยาวก็จะทำให้ดูจ้ะ ใช้แปรงสมมติว่าเราทาแป้งทาครีมทาแป้งเสร็จแล้วมันจะมีแป้งเกาะติดตามคิ้วเราอย่างเงี้ย ใช้แปรง ปัดออก อันนี้ของเนี่ยมันมีแบบสักอยู่แล้วใช่ไหม ตัวแรก ดินสอเขียนคิ้วของนิวก็ซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นมันเป็นยี่ห้ออะไรอะ Auto Eyebrow Pencil เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เห็นปะ นี่ก็คือแบบอันนี้หมดไปแท่งหนึ่งแล้วนั้นมีอยู่ในเซเว่นมันประมาณ70กว่าบาทหรือ100กว่าบาทนี่แหละ มันดีนะมันจะเป็นแบบเนี่ย มันจะเป็นดินสอหัวตัดแบบเนี้ย มันจะเขียนง่ายไงสำหรับคนที่แบบว่าเขียนคิ้วไม่เป็นอะไรเงี้ย ก็ลาก ก็วัดเอา เนี่ย ปีกจมูก คิ้วนิวไปสักมาไงแล้ว ยังไม่ได้ไปเติมเลยรอบสองก็เลยต้องเขียนทับไปก่อน กะเอาจ้ะ กะให้มันเท่ากัน ไม่มี อย่าไปพยายามว่าโอ๊ยข้างนี้ไม่ดีแล้วข้างนี้ยังไม่ดีเติมไปเติมมามันจะใหญ่ มันจะพังนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีใครเขียนคิ้วเท่ากันหรอก ขนาดช่างที่แบบเขาเป็นโปรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่เท่ากันใช่ไหมล่ะ พวกช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ย นิวไม่ได้มาสอนแต่งหน้านะ แต่ว่านิวมาบอกว่าเขียนคิ้วแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนิวใช้อุปกรณ์อะไรมั่ง เสร็จแล้วนิวก็ใช้แปรงตัวเดิมนี่แปรงตัวนี้นี่นานมากประมาณ 4-5 ปีแล้วมั้ง จะว่าสกปรกก็ได้นะ แต่ว่าแบบมันนิ่มไง แล้วแบบว่ามันเป็นแบบยังไงอะ คือเราชอบอะ รักมันเราก็ไม่อยากจะทิ้งอะตรงไหนที่มันเกินเราก็ใช้ cotton bud ใช้ cotton bud ลบ ตรงไหนที่บอกว่าเป็นส่วนเกินอะไรเงี้ย ก็จะได้คิ้วประมาณนี้เนี่ย เราก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ ต่อไปนิวจะใช้เป็นอายไลเนอร์แบบเนี่ย แบบเป็นแท่งๆแบบเนี้ย เขียนแค่ระหว่าง กลางตาจนถึงปลาย อันนี้มันชอบหลุดอ่ะ อันนี้นิวซื้อมาใหม่ไง แล้วคราวนี้มันแบบว่ามันลูกไอ้นี่มันชอบ เนี่ย เขียนแบบนี้นะ เขียนข้างที่นิวถนัดก่อนแล้วกันเขียนแบบเพื่ออะไร เพื่อให้มันคม ให้มันดูคม เห็นปะ คนที่แบบไปเขียนคิ้วใหม่ๆอย่างเงี้ยอย่าไปกลัวนะแบบ ว่ามันจะเลอะอย่างเงี้ย เราว่างๆหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ลอง นั่งฝึกนั่งอะไรได้ เพราะว่า กว่านิวจะใช้อายไลเนอร์เขียนได้คล่องขนาดนี้เราก็ใช้เวลานานนะ ที่เด็ดของนิวก็อยู่ที่ตรงตัวอายไลเนอร์นี่แหละค่ะ แล้วก็ใช้ ตัว blend ใช้แปรงแบบนี้ blend ไม่ได้นะ มันจะเลอะ ต้องใช้แปรงแบบอย่างเงี้ย หัวแบบเนี้ย blend blend ให้ อายไลเนอร์กับดินสอเขียนคิ้วมัน เข้ากัน เสร็จแล้ว แล้วก็จะเขียนคิ้วประมาณนี้แหละ เกือบทุกวัน ไม่เกือบหรอกทุกวันเลยแหละ ก็เสร็จแล้วเนี่ย คือ ของในวันนี้จะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ 7-Eleven คือหัวมันตัดมันเขียนง่าย แล้วก็มันใช้ได้นานมากประมาณ คือถ้าคนที่ไม่กดอ่ะ คือแบบระบายเอาอย่างเงี้ย คือนิวระบายเอา เพราะว่านิวใช้ตัวเนี้ยทับด้วย มันก็เลยอยู่ได้ คือคุณตื่นนิวเคยนะแบบว่า ไม่ได้ล้างหน้านอนอะไรเงี้ย คือเหนื่อยมากๆกลับมาเพลียแล้วก็ มันยังอยู่อ่ะ ไอตัวอายไลเนอร์กับไอตัวดินสอเขียนคิ้วเนี่ย มันยังอยู่ คือมัน perfect แล้วก็ อายไลเนอร์เนี่ยนิวจำได้นิวซื้อมา100แล้วก็100หรือ79นะ ไม่แน่ใจของเมทีนอ่ะ มันเป็น Mistine Super Black Eyeliner ตัวนี้ จะ เห็นไหมเอ่ย ก็ลองไปหาซื้อกันเนาะพวก คนที่ อยากจะเขียนคิ้ว ก็แนะนำให้ กันคิ้วก่อนเนาะแล้วก็ นึกว่าจะเอาร้านสักคิ้วให้หนูก็ลืม ต้อง ขอโทษด้วยหนูลืมจริงๆลืมแบบ อัดคลิปพออัดคลิปอัดเสร็จปุ๊บอ่ะลืม อัดเสร็จปุ๊บลืมเนี่ยคลิปนี้ก็ลืมอีกเพราะว่าหนูต้องจดก่อนเพราะหนูใช้ iPhone ถ่าย แล้วมันมีโทรศัพท์มันก็มีเครื่องเดียวอะไรเงี้ยหนู ก็เลย มันก็ search ไม่ได้ไง แท็บเล็ตเดี๋ยวนะดูก่อนเผื่อแท็บเล็ตแบตยังไม่หมด น็อกเอาเซล ไม่เหลือเลย ก็เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเนาะ หนูจะจดใส่กระดาษเอาไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวจะบอกพี่ๆน้องๆคนที่อยากไปสักคิ้วราคาก็ไม่แพงนะคะ เป็นสักคิ้วที่แบบเขาเรียกอะไรล่ะดูโหงวเฮ้งอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยก็ดีนะก็แล้วแต่มันก็จะเป็นความเชื่อนะบางคนก็เอาแค่ ไม่ได้ว่าเชื่ออะไรก็อยากสักให้มันสวยเฉยๆอะไรเงี้ยเขาก็ จะออกแบบให้เราโดยที่เขาคือมันต้องเป็นตามหน้าเราอะไม่ใช่ว่าเราชอบสไตล์นี้แล้วเราเอาแบบไปให้เขาอย่างเงี้ย มันพอทำออกมามันไม่สวยอะคนที่จะผิดหวังหรือคนที่จะโดนว่าก็คือช่างว่าทำไมทำออกมาไม่ดีนู่นนี่นั่นใช่ไหม ก็เดี๋ยวคลิปหน้า นิวจะจดใส่กระดาษมาให้แล้วกันแล้วก็เขามี LINE มี Facebook ก็ลอง คุยติดต่อได้เนาะเผื่อใครอยากจะสักคิ้วใครขี้เกียจเขียนคิ้วอะไรอย่างเงี้ย คือแนะนำเลย คือที่นี่แบบดีมากนิวไม่ได้ศึกษาอะไรมากนะแต่ว่าพี่เขาก็อัธยาศัยดีพี่เขาก็คุยดีอะไรเงี้ยก็เลยไปทำแล้วพอทำออกมาวันแรกคือใช้ชีวิตแบบ คืออาทิตย์แรกคือ คุณไม่ต้องมียุ่งอะไรกับคิ้วคุณเลยอะ คุณมีหน้าที่ทาแป้งกรีดอายอย่างเดียวคือถ้าเกิดคิ้วเนี่ยคือ มันคือจบทุกปัญหาถ้าเกิดว่าเรามีคิ้วใช่ไหมใครๆก็ว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้าแต่ว่าบางใครที่แบบว่าไม่อยากสักจะได้เปลี่ยนสไตล์อะไรอย่างเงี้ยได้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ อย่างนั้นก็ดีเหมือนกันเพราะเวลาเราอยากแต่งลุคเปรี้ยวลุคหวานเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ แปลงได้แต่แบบนิวเนี่ยคือนิวสักลายเส้นของนิวแปลงได้ไหมนิวก็แปลงได้เหมือนกันแต่ว่านิวชอบให้คิ้วมันเป็นทรงนี้แล้วก็ให้มันแบบ เข้มๆแบบเนี้ยที่จริงนิวอยากได้สีดำเลยแต่ว่าพี่คนที่เขาสักคิ้วเขาบอกว่าไม่มีหรอกมีแต่แบบ สีน้ำตาลดำอะไรเงี้ยสีน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ยนิวก็เลยบอกโอเคได้ไม่เป็นไรแต่ว่าพอออกมาแล้วมันก็ดีอ่ะมันก็พอดีกับ ไม่ต้องแบบถ้ามันดำไปกว่านี้มันก็คงแบบ ไม่สวยถ้าเกิดว่าเราล้างหน้าออกอะใช่ไหมแบบอันเนี้ยคือเขียนมันก็คือแบบมันก็ทำให้เป๊ะขึ้นแต่ว่า ถ้าไม่เขียนก็เห็นตอนต้นคลิปว่าตอนที่นิวยังไม่ได้เขียนคิ้วนะคิ้วนั่นคิ้วคือคิ้วสักแค่รอบเดียวนะนิวยังไม่ได้ไปเติมเพราะนิวยังไม่มีเวลาไปนิวว่ากะจะไปเติม ช่วงที่สีมันอาจจะจางแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือที่นิวไม่ได้ไปเติมหนึ่งประเด็นคือนิวไม่ค่อยมีเวลาด้วยแล้ว สอง คือนิวคิดว่า แบบเนี้ยมันกำลังดีแล้วอะถ้าไปเติมอีกกว่ามัน จะชัดไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็เลย ก็เลยชอบ คิ้วสไตล์นี้ เขาแบบเขาทำมาเข้ากับหน้าเราด้วย เขาสักคิ้วแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่า จะเอาคลิปนิวไปให้พี่เขาดูแล้ว บอกพี่คะหนูอยากได้ คิ้วทรงนี้ คิ้วทรงแบบพี่นิวอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ทำให้นะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาอาจจะไม่ทำให้คือเขาจะแนะนำให้เราแล้วเขาก็จะเขียนวาดให้เราก่อนว่าอะไรเนี่ยคิ้วประมาณเนี้ยโอเคไหมแล้วเขาก็จะดูโหงวเฮ้งให้ด้วยไม่ใช่ว่าเราอยากได้แบบโอโค้งอยากได้แบบเกาหลีอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบลายเส้นมีแบบเยอะอะให้เราเลือกเยอะเราก็ลองไปเลือกดูนิวแต่นิวอะทำเป็นลายเส้นคือถ้าเกิดว่าเราลบคิ้วคือมันก็คือคิ้วเราเลยอะไรเงี้ยมันเหมือนคิ้วจริงๆของเราเลยโอเคคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ ก็มาเขียนคิ้วให้ดูแล้วก็ดินสอเขียนคิ้วก็ ของ 7-Eleven เนาะแล้วก็ใช้อายไลเนอร์ทับอีกทีนึงคิ้วมันก็จะออกมาคมๆโอเคเนาะคลิปนี้ก็ฝากเรื่องคิ้วด้วยนะคะ สำหรับคนที่ถามเข้ามาเยอะมากเลยก็วันนี้ตอบแล้วนะคะแล้วก็เขียนคิ้วให้ดูแล้วด้วยโอเคเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ